มีคนพูดเรื่อง สายพันธุ์เดิมเช่นอัลฟาเดลต้าแต่เป็น plus นะครับมันเป็น plus ขึ้นมาเนี่ยคำว่า plus เนี่ยอาจจะยังมีความสับสนว่าเอ๊ะมัน plus แปลว่าอะไรก็คือหมายความว่า มันมีส่วนของสายพันธุ์เดิมแล้วมันก็มีการเติม การกลายพันธุ์บางอย่างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราตรวจพบก็คือเราตรวจพบสิ่งที่เรียกว่าอัลฟา plus นะก็คือหมายถึงว่ามันมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่ง อี สี่ แปด สี่ เค ซึ่งตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่หลบภูมิได้ นะครับแล้วก็ทำให้ อาการเนี่ยอาจจะมีมากกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นเรื่องซึ่ง เกิดขึ้นในใน ระบบการเฝ้าระวังแล้วเราสามารถตรวจจับได้ เราเจออัลฟาพลัสนะที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นผู้ต้องขังแล้วในส่วนที่เป็นภาคตะวันออกเราก็พบว่าเราพบที่จันทบุรีและตราดสิบหกราย ซึ่งอยู่ในลงลำไย สิบสองคนเป็นเขมรสี่คนเป็นคนไทย ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้ประสานกับทางพื้นที่นะครับลงไปดูแลควบคุมโรคแล้วก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมและอาจจะขยายตรวจไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไป ความอิทธิฤทธิอิทธิเดชของอัลฟาพลัสก็คือมันอยู่ระหว่างพูดง่ายอัลฟากับเรื่องของบีตาและแกมมานะอันนี้ก็คือว่าถ้ามันมีเยอะๆในบ้านเราเนี่ยมันก็อาจจะหลบภูมิได้บ้าง แต่โชคดีครับว่าตัวอัลฟาเนี่ย มันเริ่มถูกเบียดโดยเดลต้านะครับเพราะฉะนั้นอำนาจในการแพร่กระจายมันไม่สูงมันก็เหมือนกับบีต้าที่อยู่ภาคใต้นะครับจริงๆมันอิทธิฤทธิอิทธิเดชมากแต่ว่าอำนาจการแพร่กระจายไม่ไม่สูงมันก็เลยถูกเบียดแล้วก็จำนวนก็น้อยลงเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็จะดำเนินการตรวจเพิ่มเติมต่อไปว่ามันมีที่อื่นบ้างหรือไม่อย่างไร อันเนี้ยมันเป็นมันไม่ได้เชื้อใหม่นะครับอัลฟาพลัสเนี่ย ได้พบเจอมาตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาคมของปีที่แล้วแล้วนะครับโดยเจอที่ประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรก